KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
นาฬิกามีอะไรบ้าง นาฬิกาปลุก นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาผนังบ้าน นาฬิกาแดด นาฬิกาเลข หรือมากระทั่งยุคนี้ครับ นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ ที่บางทีเราก็ต้องตั้งคำถามว่า smart จริงไหมเนี่ย watch อันเนี้ยนะฮะ ไปพบกับ อี พี นาฬิกา อี พี นี้กันเลยครับ
เล่าอะไรไม่เล่า
เอาละฮะวันนี้เราจะมาว่ากันถึงประวัติศาสตร์ของนาฬิกานะครับโอ้นาฬิกานี่ผมต้องบอกว่าอยู่คู่กับเรานี่แทบจะเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม นะครับคือขาดนาฬิกาเหมือนขาดใจฮะไม่รู้ว่ากี่โมงนี่โอ้โหแทบดิ้นฮะแทบดิ้นแทบลงไปดิ้นกับพื้นนะครับผมบอกงี้ดีกว่านะฮะ เวลาเราไม่รู้เวลานี่คือแบบเหมือนเราไม่รู้จักโลกใบนี้นะ กี่โมงแล้วแบบไม่รู้กี่โมงคือ สมมตินะไม่มีนาฬิกาข้อมือไม่มีนาฬิกามือถือไม่มีนาฬิกาให้ดูรอบตัวเนี่ยอ่ะคุณจะรู้ไหมกี่โมงมันไม่รู้อยู่แล้วนึกออกไหมฮะ ดังนั้นถ้าขาดนาฬิกานี่คือเหมือนเราไม่มีชีวิตนะฮะดังนั้นนะครับนาฬิกานี้ที่ผมจะเล่าเราจะไล่มาตั้งแต่ยุคโน่นเลยครับว่านาฬิกาเนี่ยมันถือกำเนิดได้ยังไงจริงๆเนี่ยผมก็ศึกษาเรื่องนี้มาเยอะนะครับอ่านประวัติศาสตร์ของนาฬิกา นู่นนี่นั่นนะฮะนาฬิกา เป็นยังไงวิวัฒนาการมาแบบไหนนะครับอ่ะ วันนี้นะครับค่อยๆไล่มาเลยดีกว่านะฮะชิวชิวชิวแอบตลกก่อนนิดนึงไม่ใช่ไล่อย่างนั้นนะฮะไล่เรื่องนาฬิกามาเลยกันดีกว่าครับไล่มาแบบไหนครับนาฬิกานะฮะแหมถ้าบางคนยังยังยังตลกยังขำกับชิวชิวชิวอยู่นี่คือคุณเส้นตื้นนะฮะเอาไปต่อนะครับ นาฬิกานะครับที่ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยเอาตรงๆสมมติว่าเราคิดว่าสมมติเราอยู่ยุคหินนะครับยุคหินไม่ได้มีนาฬิกานะฮะยุคนั้นนะครับยุคนั้นคือดูแสงอาทิตย์เอา แสงตรงหัวคือเที่ยงวันมืดแล้วพระจันทร์ตรงหัวคือเที่ยงคืนจบดูแบบนี้เรารู้เวลาจากการที่แสงขึ้นตอนเช้าคือออกหากินแสงพลบค่ำคือเวลาพักผ่อนเราเป็นแบบนี้มาเป็นหมื่นเป็นแสนปีนะฮะในสมัยยุคหินยุคอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราก็เริ่มมีการที่ต้องรู้จักเวลาเอาอย่างนี้ตอนนั้นน่ะลองคิดสภาพดิเราแบบเป็นลิงตัวหนึ่งอ่ะหลังค่อมๆเดินแบบ พูดก็ยัง ตั้งคนหนึ่งคือผมสงสัยครับว่า นาฬิกา ในที่ที่หนึ่งควรมีกี่เรือน อ่า ในที่ที่สามารถมองเห็นได้ในพื้นที่หนึ่งเนี่ยควรมีกี่เรือนเอาง่ายๆผมไปเจอ สถานที่ที่หนึ่งครับ มีนาฬิกา ในเวลาปัจจุบันที่เขียนว่าแบงคอก สมมุติเจ็ดโมงแบงคอก ข้างๆอ่ะมี นาฬิกาจากเวลาลอนดอน นาฬิกาจากเวลาโตเกียวนาฬิกาจากเวลานิวยอร์กจากเวลาอัมสเตอร์ดัมจากเวลาของโซลจากเวลาของ อะไรอะวอชิงตันดีซี โอ้โห นาฬิกา ในพื้นที่นั้นฮะบอกเวลาทั่วประเทศ ผมถามหน่อย ผมถามจากใจเลยนะฮะ มีใครอยากรู้ไหม <laughs> มีใครอยากรู้ไหมว่าตอนนี้ลอนดอนกี่โมงโอเคอาจจะมีคนอยากรู้ แต่แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนึกออกไหมฮะ คือเคยมีใครเดินมาแล้วแบบโอ้ นี่เวลาเจ็ดโมงแล้วกำลังจะไปทำงานโอ้ลอนดอน ลอนดอนตอนนี้เที่ยงตรงโอ้ เที่ยงตรงของลอนดอนนี่คงจะอากาศดีมากเลย ผมอยากรู้อุ้ยลอนดอนแล้วมีอะไรโอ้มีโซลโอ้ตอนนี้โซลบ่ายสามโอ้อยากรู้มากเลยว่าโซลบ่ายสาม แล้วโตเกียวอ่ะ หกโมงเย็นโอ้ อยากรู้มากเลยว่าตอนนี้โตเกียวหกโมงเย็นผมถามหน่อยฮะเราจะมีนาฬิกาไว้เพื่ออะไรฮะ คือเอาง่ายๆ ในมือถือเราเนี่ยสามารถดูเวลาได้ทั่วโลกถามหน่อยเดือนเดือนหนึ่งเราดูกี่รอบ เราไม่ดูอยู่แล้วเราก็ดูแค่นาฬิกาตอนนี้เราจะไปดูนาฬิกานิวยอร์กทำไมล่ะฮะถ้าญาติเราไม่ได้อยู่นิวยอร์กเราหรือเราไม่ได้มีแผนจะไปนิวยอร์กเราก็ไม่ได้ดู เราจำเป็นต้องเอามาติดไหมฮะว่านาฬิกาแต่ละประเทศเวลาเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับไม่มีแต่ผมชื่นชมนะฮะผมคิดว่าสิ่งนี้นะครับเป็นการตลาดของบริษัทขายนาฬิกา ที่ได้ผลมากนะครับผมบอกเลยว่าบริษัทนาฬิกาโคตรฉลาดนะครับ อ่ะคุณคิดสภาพดูในยุคที่เราเริ่มมีนาฬิกาใช้กันแล้วนะฮะหนึ่งครอบครัว ผมบอกเลยนะซื้อนาฬิกาไม่เกิน สองสาม เรือนจบและนาฬิกานะฮะใช้ได้เป็นปีเป็นชาตินาฬิกาที่ผมใช้ทุกวันนี้นะฮะผมใช้มาตั้งแต่นาฬิกาติดบ้านนะฮะใช้มาตั้งแต่ประถม เนี่ยผ่านมายี่สิบปียังใช้เรือนเดิมยังไม่พังเลยผมถามหน่อยบริษัทนาฬิการู้ถึงเรื่องนี้ไหมรู้ บริษัทนาฬิการู้ถึงเรื่องนี้ครับ โอ้ ขายไปสิบปีแล้วทำไมยอดขายไม่ขึ้นเลยโยนี้ไม่มีใครซื้อเลย ออกแคมเปญใหม่ๆก็ไม่มีใครซื้อทำยังไงนะ พอผู้บริหารบ่นแบบนี้ปั๊บไอ้คนทำนาฬิกาไอ้คนที่แบบเป็นแผนกการตลาดนะฮะก็ต้องมีแบบว่า ก็ต้องมีแบบว่าปิ๊งแวบอ่ะเฮ้ย ไม่ต้องเป็นห่วง เราสามารถทำหลักการตลาดได้ เราสามารถทำนาฬิกาของนายให้ขายได้อีกห้าเท่าตอนนี้เราขายนายขายไปได้กี่เรือนหนึ่งล้านนายจะขายได้อีกห้าล้านเรือน บ้าเหรอทำยังไงอ่ะ คิดยังไงก็คิดไม่ออกแต่คนทำการตลาดคิดออก <laughs> สมมตินายมีนาฬิกาที่นาฬิกาฉายที่นี่แต่นายคิดดูสิว่าทั่วโลกนาฬิกามันไม่เท่ากันเวลามันไม่เท่ากัน อ่ะทีนี้เริ่มรู้ครับ คนผลิตนาฬิกาก็เลยบอกว่าอ่ะทำยังไงนี่ไง นายก็ขายนาฬิกาโตนายก็ขายนาฬิกาแล้วก็บอกเขาว่า เอาไปติดข้างๆกัน เจ็ดแปด เรือนอ่ะโอเคอาจจะหาอาจจะถูกด่าว่าบ้าแต่พอบอกว่านี่ไง ก็ติดสิแบงคอก ติดเรือนหนึ่งโตเกียวติดเรือนหนึ่งโซลติดเรือนหนึ่งติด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 แล้วก็ขายได้นี่ฮะนี่คือหลักการตลาดนะครับนี่คือหลักการตลาดของบริษัททำนาฬิกานะฮะของการแพร่ขยายยอดขายนาฬิกาไปได้ทั่วโลกนี่ก็คือการ ติดนาฬิกาของประเทศต่างๆไว้โดยที่ก็ไม่ได้ถามเราว่าเราอยากรู้ไหม เด็กๆกับผมเดินไปดูผมรู้สึกว่า <laughs> บอกฉันทำไม <laughs> ผมไม่ได้อยากรู้ญาติผมอยู่ไทยหมดนะฮะ นี่คือการขายนาฬิกาในยุคแต่ก่อนนะครับเอาง่ายๆอันนี้ยกตัวอย่างผมนะครับนาฬิกา อยู่คู่กับชีวิตผมมาเนี่ย ที่อยู่คู่แบบเหนียวแน่นเลยนะก็คือนาฬิกาปลุกนะครับผมไม่ใส่นาฬิกาไปโรงเรียนนะฮะเพราะโรงเรียนบอกอยู่ว่าเรียนกี่โมงกี่โมงเด็กๆครับผมไม่ใส่นาฬิกาไปโรงเรียนผมไม่มีมือถือด้วย ผมจะรู้เวลาก็ต่อเมื่อโรงเรียนติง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  ติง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  ติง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 เปลี่ยนคาบหรือแม้กระทั่งจบตีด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 ิงตีดีดีดิงตีดีดีดิงตีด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 ิงตีดีดีดิงตีดีดีดิงตีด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 ิงตีดีดิงอ่าหมดคาบเรียนแม่มารับกลับบ้าน ผมจะคุ้นเคยแค่กับนาฬิกาปลุก ผมไม่รู้มีใครมีฮะแต่ตอนเนี้ยผมมีนาฬิกาปลุกที่ใช้มาตั้งแต่สมัยประถมอยู่อันนึงจะเป็นแบบรูปสามเหลี่ยมเป็นพีระมิดแต่เป็นรูปแบบสีวัวเป็นรูปเหมือนวัว เคยมีไหม ยุคนั้นฮิตมากยุคนั้นผมชอบมากนะครับกดตั้งนาฬิกาปลุกนะฮะก็คือการหมุนเข็มนาฬิกาสมมติจะปลุกตีห้าครึ่งก็หมุนเข็มสีเหลืองๆไปที่ตีห้าครึ่งแล้วก็กดไอ้บนสามเหลี่ยมที่เป็นรูปวัวทีหนึ่งต๊อกก็คือตั้งนาฬิกาปลุกพอเวลาเข็มมามาถึงไอ้ตอนตีห้าครึ่งปุ๊บมันก็มันก็จะปลุกซึ่งผมอ่ะจำไอ้เสียงนาฬิกาปลุกสมัยเด็กๆอ่ะมาได้ถึงตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามีใครจำได้บ้าง แต่เป็นรูปวัว มันจะขานว่า มา have a nice day มา have a nice day มา have a nice day ถ้าไม่ปิดมันมันก็จะไปต่อนะมา have a nice day มา have a nice day ตัวก็จะปิดมันแล้วก็ลุกจากที่นอนแล้วก็ออกไปจากบ้านเนี่ย สิ่งที่สำคัญกับผมก็คือนาฬิกาปลุกนะฮะและแน่นอนว่าพอมีนาฬิกาปลุกแล้วนะครับมันก็จะมีปัญหาตามมาว่า ตื่นยาก อ่ะบางที นาฬิกาปลุกและสำหรับคนที่แบบควบคุมตัวเองได้ก็จบไปแต่สำหรับคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้นาฬิกาปลุกก็จะมีแพทเทิร์นเสริมนะฮะเช่นนาฬิกาปลุกแบบวิ่งได้ วิ่งหนีเราให้เราลุกขึ้นมาไปตามปิดมันไปปิดเสียงมันเพราะรำคาญหรือนาฬิกาปลุก แล้วเราต้องจับมันเขย่า หนึ่งร้อยรอบมันถึงจะหยุดหรือแม้กระทั่งแบบนาฬิกาปลุกที่แบบ เอามาตบหน้าเราอ่ะมีมีนาฬิกาปลุกแบบปลุกปุ๊บตบหน้าเราบนที่นอนแป๊ะให้เราตื่นมีหมดฮะคือแบบเป็นนาฬิกาสำหรับคนควบคุมตัวเองไม่ได้ในการที่จะตื่นนอนนะฮะซึ่งตัวนี้นาฬิกาเราพัฒนามาคืออยู่ในมือถือนะครับ คือสมมุติเราจะตื่นสิบโมงเนี่ย แต่ไม่มีใครตั้งแค่สิบโมงหรอกฮะเราจะตั้งสิบโมงสิบโมงเก้าโมงอ่าสิบโมงสิบโมงห้านาทีสิบโมงสิบนาทีสิบโมงสิบห้าสิบโมงยี่สิบสิบโมงยี่สิบห้าสิบโมงครึ่ง หรือเราจะตื่นสิบเอ็ดโมงเราจะตั้งตั้งตั้งแต่สิบโมงไปจนถึงสิบเอ็ดโมงนะฮะคือ คือกดสนุปเป็นว่าเล่นเลยนะครับ อันนี้คือนาฬิกาปลุกนะฮะและเรามาสู่ในยุคสุดท้ายนั่นคือยุคนี้นะครับกับนาฬิกาสมาร์ทวอช อย่างที่เกริ่นไว้นะฮะนาฬิกาสมาร์ทวอชนะฮะซึ่งเอาทีแรกนะฮะคือตอนนี้ผมใช้รุ่นหนึ่งอยู่เป็นรุ่นของการที่ตอนนั้นผมซื้อมาเพราะว่าผมอยากวิ่งผมเอาไว้ซ้อมวิ่งเป็นนาฬิกาที่แบบจับได้ทุกอย่างเลยฮะคือเอาง่ายๆ นาฬิกาเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก อย่างเครื่องซักผ้าเนี่ย ก็คือซักผ้ามาตลอดตั้งแต่ยุคนู้นถึงยุคนี้ก็แค่มีมีแพลตฟอร์มในการซักผ้าอย่างเดียวตู้เย็นก็มีแพลตฟอร์มในการเป็นตู้เย็น นะฮะ แต่นาฬิกาเนี่ย นอกจากการทำตัวให้ดูเวลาได้แล้วนาฬิกายังทำตัวเป็นอย่างอื่นอีกนะฮะ จับเรื่องของหัวใจเต้น จับจำนวนก้าว จับเรื่องของความเครียด ดูดิว่าวันนี้เรานอนกี่ชั่วโมง จับได้ทุกอย่างฮะ จับได้หมดทุกอย่าง จับทั้งก้าววิ่ง จับทั้งเวลาในการเดิน จับเรื่องสุขภาพ จับเรื่องการเดินขึ้นบันได จับได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งการรับมือถือผ่านสมาร์ทวอช ก็มีนะฮะ ซึ่งผมถามว่านี่คือนิมิตหมายที่ดีของวงการนาฬิกาที่พัฒนามาให้แบบดูแลสุขภาพได้นะครับ ซึ่งผมชื่นชอบนะการคิดนวัตกรรมขึ้นมาใหม่แล้วแบบ เฮ้ยมันมีฟังก์ชันให้เราทำหลายแบบอะมันเหมือนมือถืออะที่พัฒนามาถ่ายรูปได้ ที่พัฒนามาอัดเสียงได้ พัฒนามาแบบดูเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียอะไรอย่างงี้ได้ นาฬิกานี่ก็เหมือนกัน แต่พอผมซื้อนาฬิกาเนี้ยหลังจากผมเห่อได้ไม่นาน ผมก็ เอาอีสมาร์ทวอทช์เนี่ยที่ทำได้หลายอย่างเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยผมดูเวลาแค่อย่างเดียว จริง smart ถึงมึงจะ smart แค่ไหนก็ตาม แต่ผมก็ใช้ดูเวลานะฮะ ซึ่ง โอเค ถึงคุณจะ smart นะครับ ถึงมันถึงมันจะ smart มันใช้ได้เยอะคือคือถึงว่าใช้ได้ประมาณสิบแบบ ผมใช้แค่อย่างเดียวนะฮะ แล้วผมก็ตั้งคำถามกับเพื่อนในวันหนึ่งว่า เออ นาฬิกาเนี่ย มันจะดู เวลา ก็โอเคนะ แต่ทำอย่างอื่นทำไมอ่ะ คืออ่ะ ผมตั้งคำถามกับเพื่อนว่า นาฬิกาเราควรจะนับจำนวนก้าวได้ไหม นับจำนวนก้าวแล้วได้อะไร ก็ได้รู้ไงว่าเราเดินไปกี่ก้าวแล้ว แล้วยังไง ก็ได้รู้ไงว่าเราเดินครบหมื่นก้าวหรือเปล่า สุขภาพดีหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ครบมึงออกไปวิ่งไหม ก็ไม่ อ่ะ แล้วรู้ทำไม ก็ ก็รู้ อ่ะ โอเค อันนี้คือจำนวนก้าว นาฬิกาจัด จัดทำ ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ก็ จับความเครียดได้ไง รู้ว่าเครียดเยอะหรือเครียดน้อยหรือเครียดมากเวลากี่โมง แล้วยังไงต่อ ก็ได้รู้ไงว่า ว่า ว่า ว่านาฬิกาเรามันจับว่าเราเครียดไหม ตอนนอนก็ไม่เครียด ตื่นมาตรงนี้ก็เครียดนิดนึง ทำงานตรงนี้เครียด แล้วยังไงต่อ แล้วรู้ไปทำไม ก็ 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 ก็รู้ว่าเราเครียดไหม แล้วมึงจะลดความเครียดได้ไหม ก็อาจจะนั่งนิ่งๆ แล้วมึงนั่งไหม ก็ไม่นั่ง อ่ะ แล้วยังไงต่อ เออ นั่นดิ ไม่ไงต่อไม่รู้ อ่ะ นาฬิกา จับการนอน หลับลึกหลับตื้น ได้ แล้วยังไง ก็ได้รู้ไงว่าเรานอนมีคุณภาพไหม แล้วยังไงต่อ ก็นี่ไงก็รู้ไงว่าเราหลับฝันไปสามชั่วโมง หลับลึกไปอีกสี่ชั่วโมง ก็โอเคเป็นการหลับที่มีคุณภาพ รู้แล้วยังไง ก็รู้ แล้วไงแล้วไงต่อ ก็ คือพอคำถามมันบอกว่า อ่ะสมมติมึงนอนไม่พอ แล้วมึงนอนต่อไหม ก็ไม่ เพราะว่ามีงานที่ที่ต้องทำ เออ ก็นั่นไง เออ แล้วรู้ไว้ทำไม โอเค สุดท้าย รู้ไว้นะฮะ ในสมาร์ทวอทช์รู้ไว้ก็คือไว้รู้ รู้เพื่อรู้ <laughs> รู้ว่า อ๋อ วันนี้เดินหมื่นเก้าอ๋อ วันนี้เดินขึ้นสามชั้น อ๋อ วันนี้ความเครียดเยอะ อ๋อ วันนี้นอนหลับลึกดี อ๋อ วันนี้ยังไง อ๋อ แล้วถามว่าพัฒนาได้ไหม ก็ก็ไม่ก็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 รู้เฉยๆเอออ่ะสุดท้ายเออแต่ผมชอบนะแต่ผมชอบว่าวันนี้ผมเดินไปกี่ก้าว ผมได้สุดท้ายแล้วผมก็เลยรู้ว่าเออจริงๆแล้วถึงแม้มันอาจจะใช้ประโยชน์มากกว่านี้ไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำให้เราแบบอยากวิ่งมากขึ้นเพื่อให้ครบหมื่นเก้าอยากนั่งเฉยๆให้เครียดน้อยลงหรืออยากแบบไปนอนเยอะมากขึ้นเพื่อให้เราพักผ่อนถึงแม้เราจะทำไม่ได้แต่เราได้รู้ว่าอ๋อเราใช้ชีวิตแบบนี้ เออ ในอนาคตเนี่ยอาจจะลองใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งอาจจะเดินให้เยอะขึ้นอาจจะอ่ะสมมติรถเมล์อยู่ป้ายหน้าอาจจะลงป้ายนี้แล้วเดินไปป้ายหน้า เออแต่มันจะมีใครทำไหมอ่ะเดิน ยังไงรถเมล์ก็ไปป้ายหน้าอยู่แล้วก็ไม่มีนึกออกไหมฮะ <laughs> สุดท้ายแล้วอย่างน้อยเราก็ได้รู้นะครับว่าเราเป็นยังไงหัวใจเราเต้นเท่าไหร่ที่ระดับเท่าไหร่หัวใจเต้นเร็วแสดงว่าอ่ะเราเหนื่อยง่ายเราอาจจะต้องออกกำลังกายมากหน่อยหัวใจเต้นช้าโอเคอาจจะเป็นสัญญาณของหัวใจที่ดีนะฮะดังนั้นนี่คือพัฒนาการของนาฬิกาที่มาตั้งแต่ยุคโน้นเนี่ยที่ยกตัวอย่างประวัติศาสตร์มาจนถึงยุคสมาร์ทวอทช์และแน่นอนว่าวงการนาฬิกาวงการมือถือเนี่ย จะไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้เขาจะพัฒนาอะไรต่อไปนี่ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยนะฮะผมว่า ใน ในอนาคตนะฮะผมว่านาฬิกาเนี่ยกดปุ่มเดียวติดเนี่ยอาจจะซักผ้าที่บ้านได้ติดเดียวเนี่ยรถอาจจะมารับนะฮะหรือแม้กระทั่งผมว่านาฬิกาติดเดียวเนี่ยนะฮะอาจจะนะฮะ ทำให้เรามีเงินขึ้นเป็นแสนเป็นล้านได้นะฮะจากสิ่งที่เรียกว่านาฬิกาที่พัฒนาขึ้นมานะครับและนี่คือเรื่องราวของนาฬิกาในเล่าอะไรไม่เล่านะครับพบกันนะฮะทุกวันเสาร์ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงทุกอาทิตย์นะฮะกับพอดแคสต์เล่าอะไรไม่เล่าพอดแคสต์ผมว่า นี่เป็นหนึ่งในพอดแคสต์ที่มีจำนวนน้อยที่สุดนะฮะนั่นคือเรื่องราวของ อ่า comedy เรื่องราวของอารมณ์ขันนะครับที่ให้ทุกคนเสพเพราะว่าทุกวันนี้วงการพอดแคสต์นะฮะแหม เคร่งเครียดเหลือเกินนะครับถ้าไม่ใช่แนวธุรกิจถ้าไม่ใช่แนวผีนะฮะก็ฝากแนวอารมณ์ขันเอาไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจถ้าใครเพิ่งมาฟัง อี พี นี้นะฮะก็ ลองไปไล่กลับฟังใน อี พี ต่างๆเพราะว่าตอนนี้นะฮะเรามากันเกือบจะสามสิบ อี พี แล้วฮะเราไปกันต่อนะครับกับเล่าอะไรไม่เล่านะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าในวันเสาร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงวันนี้ไปเลยครับผมดูเวลาก่อนนะฮะตอนนี้นาฬิกาบอกให้ผมยืนขึ้นแล้วก็เดินได้แล้วฮะเพราะว่าผมนั่งนานเกินไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เล่าอะไรไม่เล่า KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง